นายแพทย์จิรชาติ เรืองวัชรินทร์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดเผยถึงรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พบรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยวันละ 60-70 คน ส่วนการจัดการเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวภายใต้มาตรการของกรมควบคุมโรค ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะผ่านด่านระหว่างประเทศมีความเพียงพอต่อการคัดกรอง ขณะที่มาตรการโควิด-19 จะต้องเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อให้พร้อมสนับสนุนการเปิดประเทศและขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
มาตรการในเรื่องของการควบคุมโรคในด่านระหว่างประเทศมันมีมาตรการของกรมควบคุมโรคอยู่แล้ว ซึ่งมาตรการนี้เพียงพอในการคัดกรองโรคต่างๆ ที่จะเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ส่วนความเสี่ยงของโควิด -19 ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยแน่นอน ซึ่งตรงนี้มาตรการหลักๆนะครับอยู่ที่เราอยู่ที่คนสุราษฎร์ธานีเราจะป้องกันกันด้วยหลักการง่ายๆ 3 ข้อสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือรักษาระยะห่าง ไม่ว่าจะมามากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจากชาติใด 3 อย่างนี้เราสามารถทำได้ที่สุราษฎร์ธานีเอง แล้วก็จะเอื้อให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของเราคึกคัก และก็ส่งผลถึงด้านเศรษฐกิจของคนสุราษฎร์ธานีด้วยครับ
ทั้งนี้ขอเชิญชวนพาผู้สูงอายุในบ้านไปฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มเกราะป้องกันช่วยลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตหากได้รับเชื้อโควิด-19 และมาตรการส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันโควิด-19 ได้ดี คือสวมหน้ากากเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือ วิภาวรรณ เทพประยูร สวท.สุราษฎร์ธานี รายงาน